เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟัง
ช่วงคิดวาไรตี้
แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงขี้วาไรตี้ Kids Variety นะคะ วันนี้เนี่ยนัททองนะคะ จะพาไปดูเรื่องยักษ์กันค่ะ วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เราไปดูงานมานะคะโอ้โห สนุกมาก ๆ เลยล่ะค่ะ
อู้
พร้อมทั้งมินิคอนเสิร์ตของ Room 39 นะคะ อย่างที่เห็นในภาพค่ะนะคะ จะสนุกสนานแค่ไหนเนี่ย เราไปดูภาพกันเลยค่ะ ค่ะ สนุกจริง ๆ ค่ะ
โอ้โ
โ
แฟนคลับยักษ์ก็มากัน
ห
ห
เยอะมาก ๆ เลยนะคะ นานเนี่ยคะนานเลยค่ะ
โอ้พี่เข็มไปดูหรือยังคะ
อุ๊ย ยังเลยค่ะอยากไปมากเลยค่ะเขาบอกว่าเป็น
เข้าไปแล้วค่ะ วันที่ 4 ตุลาคมนะคะ
ใช่ เขาบอกเป็นหนังที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นหนังที่ คนไทยของเราสร้างขึ้นมาเอง
ค่ะ
ใช่เราต้องสนับสนุนนะค
ค่ะ
ใช่
ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะก็ไปเปิดงานยักษ์กันนะคะ วันที่ 30 กันยายนที่ผ่าน
ใช่แล้วนี่ค่ะเขาบอกว่านะคะยักษ์เนี่ยคนชอบมองว่ายักษ์น่ากลัวใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ยักษ์ที่เนี่ยเขาจะทำให้ดูว่ายักษ์ของเขาเนี่ยน่ารัก
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะ ยักษ์ไกเยอร์การแข่งขันยักษ์ไกเยอร์นะคะ
ยักษ์เกเยอร์นะคะ โอ้โหก็มีดาราหลายคนเลยล่ะค่ะ
ทั้งพี่ออมสินด้วยที่เพิ่งมาออกรายการของเราเล่นเป็นสนิมน้อยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีแก๊งนักพากย์ค่ะมีทั้งพี่หอยนี
นี่พี่สนิม
่
มีพี่หอยด้วย
น้อย
ใช่แล้วก็พี่
แล้วก็มีพี่สันติสุขนะคะ
ใช
พี่แจ๊บเดอะลิสแมนทอยนะคะ
่
อืมหลายคนเลยค่ะ
เป็นคนพากย์เสียงนะคะแค่คนพากย์ก็น่าดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้ว
นี่ที่เขาร้องเพลงนี้ค่ะ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอเพราะ
อืมของ
ใช่ค่ะของ
มากๆเลย
Room
พี่จิก
นะคะ
39นะคะ
ลุงเพอร์ตี้นายเป็นคนร้องนะคะ
ชอบมากเลยค่ะยี่หว่าชอบเพลงนี้มากเลยค่ะ
เพราะด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ต้องรีบไปดูเลยนะเนี่ยไปละไปเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
อย่า
เอาเลยยัง
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เพิ่งค่
เลยยังโทษโท
ค่ะ
ะ
ษโทษโทษอ่ะ
ค่ะนะคะยี่หว่าก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวพี่เห็นจะทำคัพเค้กทิ้งไว้ให้ทีมงานนะ
ได้เลยค่ะ
นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะโชว์ความสามารถเรามีกิจกรรมช่วงมีดีให้โชว์ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เพื่อนๆก็ไปติดตามรายละเอียดของเราได้ที่ Facebook นะคะก็จะได้เสื้อตัวนี้ค่ะนางแบบของเราใส่อ่ยู่นะคะสวยมากเลยค่ะจริงๆแล้ว
นี ค่ะสวยงามมากค่ะ
2,000 กว่าบาทเลยนะคะแต่ว่าเราลดให้ค่ะ
สวย ค่ะ
นะคะ ค่ะก่อนหมดเวลานะคะเราก็มีภาพของชาวเดลินิวที่เขาจะมาเต้นเพลงกังนัมสไ
อ๋อเนี่ย
โอ
ตล์นะคะ
เหรอเนี่ยเหร้อ
นี่ค่ะ
ค่ะวันนี้
ไป
นะคะ วันนี้เรา3คนก็ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทานคัพเค้กกันเนาะ
ะ
ใช่
ใช่
เย
ค่
ค่ะเดี๋ยวทาน
้
ะ
กันเลยดีกว่านะคะ
ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ
วันนี้
เวลา 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งนะคะ
ค่ะกับรายการ World Wide Kids ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
World Wide Kids ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทานกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะ แจกนี่
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.